คืนนี่โอ้แม่นว่าแบบไกลเด้อเมื่อคืนนี่ผมออกมาก่อนเหนื่อยชั่วโมงหนึงอะฮอดตีห้าคือกันครับ
หกโมงเช้า อืม อุ๊ย คนก็เลยจะรู้ว่าเมื่อคืนเราก็ไปเจอกัน
เอ้า อุ้ย
หามเอ้ย
ตายแล้ว
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผม
บสวัสดีครับ นี่กล้องสดหน้าขาวกูกูอีกสู
โอ้ยเอ้ยแต่งแต่งแต่งหน้ามาแล้วมื้อนี้ย่านย่านคนตกใจ
หน้าขาวกว่าแม่อีกนะคะ อืม โอเค คอมอ่าไฟล์ไฟล์แคปน่ะ ไฟล์แคปคอมเมนต์ดราม่าน่ะ แคปแคปให้ท่านเด้อจ้ะแคปให้รัวๆไฟล์ไฟล์แคปนะคะ
วันนี้เปิดตัวอะไรเนี่ย
เปิดตัวผู้ชายคนใหม่สิ อืมโอ้ยหัวกูก็หยองแต่สู
เอา
ผู้ชายคนใหม่ของวงหรือของแพรวพราว
ก็ของฉันสิ ผู้ชายคนใหม่ของแม่สิ
เขากับสิบเอิญแม่บอก
ฮะเขาเอิญพี่ได้ล่ะ
เอื้อยครับ เอื้อยครับเอื้อยครับเอื้อยเอื้อยเอื้อย
นั่นเอื้อยนั่น เมื่อเอิญแม่เด้อค่ะกูไล่เมื่อเด้อ
เดี๋ยวเอิ้นแม่อะไรเมื่อเดี๋ยวเมื่อไหร่นี่
เออ อ้าว ใครอยากเห็นผู้ชายคนนี้ ร้องเพลงบนเวทีคืนนี้
โอ้ย
กดหนึ่งมาค่ะ
มีบ่เนาะ
เย้ตบมือหน่อยลูกตบมือหน่อยค่ะ
ใครอยากเห็นผู้ชายคนนี้ร้องเพลงบนเวทีวันนี้กดหนึ่งมาเลยค่ะ นี่ลุยคลิป story สั่นๆด่วนๆ ขึ้นนี่ น้องเป็นนักแสดงนะ
โอเค
น้องเป็นนักแสดง
ได้ครับได้ครับ
น้องเก่งอยู่น้องเก่งอยู่เบิ่งโปรไฟล์แล้ว
แต่ว่า แต่ว่ามือไปลองฝึกกัน เสียงเสียง
เออ
ห้องไรกลับบ้านขี้มูกขึ้นเลย
เนี่ยน้องโฟกัสหล่อมากเนี่ย
สวัสดีครับ
FC แสดงว่าเป็น FC พันธุ์แท้
ขอบคุณหลาย ๆ ครับขอบคุณหลาย ๆครับผม
นะคะอ่า
โอ้ยมีคนหุ่นจากผมสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ
อืม อยากรู้อะไรเข้ากลุ่มค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยอะ
อยากรู้อะไรเข้ากลุ่มค่ะ
ให้น้องร้องให้ FC ฟังหน่อยสักท่อน
อุ้ยจะบอกไปรุ่นในกลุ่มได้อย่างสัน
ท่อนเดียว ท่อนเดียว
เอาเอาเพลงอย่างละพี่
บัตรร้อยสี่สิบเก้าบาทค่ะวันนี้ อยากรู้อะไรเข้ากลุ่มก็สิว่าเออขายตัวอีกแล้วเอาก็ขายตัวอยู่แล้ว
ขายตั๋วเนาะเขามากเนาะ
ที่จริงก็ขายตัวอยู่แล้ว ขายตัวอยู่อยู่อยู่แล้วแม่นจ้ะเออวันนี้เป็นรอบพิเศษนะคะ วันวันสุดท้ายบัตรร้อยสี่สิบเก้าบาท นี่บวกหนึ่งมาแล้วบวกบวกบวก
บวกหนึ่งเอาบวกกดหนึ่งให้แหน่เด้อครับ ผู้ใดอยากเบิ่ง
นี่
บ่มีไฟกดมาบ่ได้ขึ้นเด้อนี่
อ่าอยากรู้อะไรเข้าในกลุ่มเลยค่ะ แม่จะไม่ทน อ่า มือนี้ขอเป็นมือที่จริงอ่ะ ตื่นขึ้นมากก็ได้เรื่องเครียดเลย คือตื่นขึ้นมา
เป็นจั่งใดพี่
ตื่นขึ้นมาก็ได้เรื่องเครียดเรื่องดราม่าเลยแทนที่ว่าเขาตื่นขึ้นมาแล้วเขาสิเฮ็ดงานแมันบ่เมื่อคืนนี่ก็เมื่อยมาหอดบ้านหกหกโมงเช้า
เมื่อคืนเนี่ยโอ้แม่นว่าแบบไกลเด้อเมื่อคืนนี่ผมออกมาก่อนเหนื่อยชั่วโมงหนึงอะฮอดตีห้าคือกันครับ
อืม อุ๊ย คนก็เลยจะรู้ว่าเมื่อคืนเราก็ไปเจอกัน
เอ้า อุ้ย
หามเอ้ย
ตายแล้ว
อ่า มื้อเช้านี่มาฮอดบ้านหกโมงเช้าเนาะก็นอนส่วนสิหลับก็ประมาณเจ็ดโมงแล้วทีเนี้ยคือตื่นขึ้นมาก็มาเจออีหยังที่แบบว่า โอ้ยเนาะก็เลยว่า เอาเอาว่ามื้อนี้กูเฮ็ดงานก่อน อ่ะเดี๋ยววันนี้ทำทำงานก่อนอ่าแต่เรื่องเคลียร์อะไรต่างๆนี่เคลียร์แน่นอนค่ะ
ครับเลย
พูดแน่นอนคือบางเทื่อมันก็บ่ไหวแล้วล่ะ เรื่องมันเรื่องมันก็คือเดือนกว่าแล้วแต่ว่าไหนบอก move on ก็ไม่ move สักทีจังซี่นะอ่า แล้วคนที่ป่วนมันก็ยังได้ใจป่วนไม่หยุดป่วนบ่ได้ป่วนเฉพาะแค่ว่าดราม่าปัจจุบันเด้ ตั้งแต่นู้นน่ะ
ว้าว
ตั้งแต่อันเก่าๆเรื่องเก่าๆอีหยังอันอ่า มันได้ใจไง เพราะว่าเราไม่เอาจริงสักทีไง อืม แพรวพราวส้มแถบพะนะเอาก็บ่ได้สาหัวสาหยัง
เปื่อยบ้านเด็กบ้านเด็กแต่งล่าง
ฉันบ่ได้ส้มดอกค่ะ แต่ว่านางหน้าขาวกว่าฉัน
ผมมาเต็ม <laughs> ผมยันทุกคนตกใจผมเลยอันล่างออกก็โอ๊ยตกใจขึ้นกันเลยก็ได้
เออ น้องทาหน้าขาวกว่าฉันค่ะ ฉันเลยดูดูดู drop ไปเลย ก็เลยดู drop เนาะลูกเนาะแม่นบ่ลูกเออลูกสาวก็มานั่งเฝ้าผู้ชายนำแม่เนี่ย
น่ารัก
อึด
น้องเป็นคนที่ไหนคะ
ครับ
อ่ะแนะนำตัวหน่อย เป็นเป็นคนเป็นคนที่ไหนอะไรยังไง
สวัสดีครับผม ชื่อโฟกัสกิติคุณนะครับ เป็นคนอันกุดซุ่มครับอำเภอกุดซุ่มครับบันโศกขุมปูนครับผม
บ้านยังก่อน
บันโศกขุมปูนครับ
โอ
โศก้คุ้มปูน
โศกขุมปูน
อ่านกุชุ่ม
แมนครับเอ้ยตำบลหน้าโซ
หน้าโซหน้าซึมตะกี้กับล่ำแถวนั่นแหละค่ะจนหลอน
แมน
อืม แล้ว เออ อันมื้อนี้สิมาหยังซันเด้ FC อยากฮู้ซันเด้
โอ้ยมือนี้ก็มีโอกาสคือจริงๆก็เคยเคยเคยแบบ ถามเนาะเอ่ยมาแต่แต่โดนแล้วล่ะคุยกันแต่โดนแล้วว่าว่ามีโอกาสว่าเอออยากอยากมาร่วมงานกับเอ่ยแต่พูดแต่แต่ตอนนั้นจังหวะมันบ่ได้ครับตอนนี้มีโอกาสก็เลยแบบว่า
แม่แม่ แม่นเคยเคยติดต่อเข้ามา อ่า ค่ะ
อยากสิมาร่วมงานกับเอ่ยนี่แหละครับผม
อ่า อ๋อพี่กาหลงกาหลงอ๋อกาหลงที่มาบ่ได้กินเงิน49บาทข่อยดอก หมายถึงว่าเรานั่นซื้อร้อยหนึ่งแล้วเมื่อวานนี่ขายบัตรร้อยหนึ่งแม่นบ่
อ๋อ โอ้ครับ
แล้ววันนี้ใครที่ซื้อบัตรทีหลังน่ะ วันนี้ขาย149บาทนะ
นี
เอ่ อ อันเพิ่น
คุ้มคือเก่าครับว่า
เออบ่ได้กินเงิน49บาทข่อยดอกว่าซั่นเพราะว่าเราซื้อแล้วแม่นรีบเลยนะคะรีบเข้ากลุ่มเลย
เราซื้อไปแล้ว ครับ
รีบเข้ากลุ่มเลย วันนี้มีอะไรให้ให้ชม เอาเอาลองเพลงพี่น้องฟังแน่เขาบอกว่าหน้าตาหล่อๆแบบนี้ร้องเพลงได้จริงหรือเปล่า
ครับ
เออ
เอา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 แนวไหนดีครับ
หมอลำจักทอน
หมอลำบ่พวกห้องก็หัดเด้เดี๋ยวเอาลอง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 มึงสักก่อนนะครับ มาแล้วเด้อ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 มาแล้วเด้อมิดหมอแค่ละเด้อแฟนหมอลำมายามพี่น้องเอาเสียงห้องกล่อมใจ กว่าสิได้เป็นโฟกัสกิติคุณ สู่หัดเพียรเหรียญกลอนและทองคำนั้นเข้า ทองคำนั้นเข้าลำก็เข้าและคนร้องครั้งก่อนยโสธรเก้าบ้านเอาฝันดนก่อนหา ประมาณนี้ครับผม
อ่า อ่ะเพลงช้าให้หน่อยเพลงช้าให้หน่อย
เพลงช้า อืมมือนี้คือ แหบแต่เด้อเดี๋ยวได้เลยอ่าเอาเพลงจากของแล้วกัน คนมีแค่ฮักคอลอแค่แล นี่ขอยอมแพ้แต่โดยดี ใส่แต่ใจบ่ได้ดอกฮักสมัยนี้ค่อยมีหน้าที่เจ็บให้เข้าใจ ขอโทษเด้อล่ะคันว่าเสียงความคิดฮอด มันไปสอดเฮียนเจ้าเสียงดังเกินไปย้อนว่าเฮ็ดใจยังบ่ทันใด ยังไปเข้าบ่อนนอนบ่ได้กลับตาไปยังพ้อหน้าเจ้าอยู่
อืม
ครับผม ฮักคอลอแคแลครับผม
เออ
มาอยู่วงนี้ก็สิได้เป็นพระเอก MV นำเดี๋ยว
อ่
โอ้ย
ละเนาะ
า
สาธุครับ
พระเอก MV บอก
นางเอกก็ต้องเป็นฉันละล่ะ
อ่าจัดไปสักหนึ่งบทเพลง
อ้า
สิมานางเอกยังคะ
หยุด
ให้กูแต่งให้บ่เพลงนี้
อย่านะ
อ่ะมึงอ่ะมึงสิเป็นนางเอกให้กูแต่ง
เอา
อย่านะ
ให้บ่
มีมีมีเพลงทาหรอบ่แม่
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยไปหาน้องเร็ว ไปเล่นกับน้องหน่อยเร็ว
เดี๋ยวกูสิแต่งเพลงให้อีลอยยังค่อยอาย
ว้าย
ของกู ยืนงงกลางดงควย
โอ้ย
เออรอในกลุ่มแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่าว่าแต่ FC มากเถอะนี่พวกยูนี่ก็มากนี่
อืม
เยี่ยมอีแคทผัวมานั่งเฝ้าซื่อๆเด้นี่
อุ้ยบ่ปากเนาะเป็นคนหูบ่ดี
โอ้ย เอาไปอยู่ด้วยกัน
บ่บ่ฮู้ฉันหูจักน้องก่อนหูจักผัวอีกเด้เออ เอาที่
ไปไปคุยด้วยกันมาจากเดือนก่อนเป็นปีอยู่ดิ
ไปท่านเขาไปซ้อมไปเดี๋ยวพาน้องไปซ้อมด้วย
อ่ะ
โอเคไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปซ้อมไปดูบรรยากาศหน้างานกันนะคะ
นะครับเอ้ย
มาไหนจ่าลูกไปไปซ้อมค่ะ
ถือกล้องยางไปเลยเหรอ
โอ้ยลูก เก่งเด้นี่ เก่งแล้วเด้นี่มาย่านแล้วเด้นี่
โอ้ยบ่ยานเนาะปกติเล็กหน่อยก็สิยานเด้
แล้วก็จีนั่งไหนย่านไปเฮ้า